สวัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วค่ะ กับไอ้ Tutaphafan บรรยากาศตอนแลงเนาะค่ะเนาะบ้านสวนมา กินกาแฟกับเอ้ยค่ะ กาแฟหอมๆเนาะค่ะเนาะมาต้มสุกเมื่อๆนั่งกันคนละที่ค่ะ พัดลมคนละโตเลยมันฮ้อนหลาย แฟนเอ้ยก็พูดนั่งอ่านหนังสืออยู่พุ่นล่ะ คือเพื่อนๆมีแต่ความโชคดีนะจ๊ะเด้อตอนแลงกันสดชื่นกันทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมียุงหลายแล้วเลยค่ะ มันหน้าฮ้อนเนาะค่ะเนาะ ก็จุดยากันยุงเลยค่ะ โดยเฉพาะยุงลายแม่นบ่ค่ะเราก็ต้องดูแลตัวเองเพราะเราอยู่นำป่า อยู่นำป่าเนาะค่ะเนาะ ยุงนี่มันมีอยู่แล้วแม่นบ่ค่ะ ก็จุดไว้เป็นจุดๆแล้วค่ะมองที่นั่งนี้แล้วก็มอง พุ่นทางพุ่นทางแฟนนั่งอยู่ก็จุดไว้เนาะค่ะนำเฮือนก็จุดคือกัน บรรยากาศตอนนั้นแลงเนาะค่ะเนาะกินข้าวแลงแล้วก็ กินกาแฟแม่นบ่ค่ะนั่งแฮงกันคุยกัน บ่คุยกันก็เฮ็ดกิจกรรมส่วนตัวเนาะค่ะเนาะอ่านหนังสือแด่เล่นเกมแด่ อัดคลิปลง YouTube แด่แม่นบ่ค่ะ <laughs> หรือบางคนมันก็เบิ่ง YouTube มันแล้วแต่อัธยาศัยเนาะค่ะเนาะถ้ามีเวลาก็ เบิ่งก็ถ้าบ่มีเวลาก็ เอาเวลาไปทำธุระแม่นบ่ค่ะ แล้วก็ค่อยมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะเว้าตรงๆ ช่วงนี้เอยก็บ่ได้ค่อยเข้าไปทักปานเลยนะคะเด้อเอยก็เอยลงคลิปอยู่ค่ะเอยถ่ายมาแล้วเอยก็ลงก็บางคลิปก็ โหลดลงก็ช้าเนาะค่ะเนาะบางคลิปก็ไวก็แล้วแต่สถานการณ์เวลาค่ะ ถ้าเอยตุ๊กตามีเวลาเอยก็เข้าไป ทักเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้เพิ่นน่ะอยากยุ่งเด้อค่ะเอยก็ได้เอย มันน่ะกลับบ้านแล้วสินะคะค่อยๆมันก็เลยจัก คนมาเยี่ยมกันละเยอะเนาะค่ะเนาะญาติมาก็คุยกันก็ฆ่าเวลาหมดเวลาไปแล้วแม่นบ่คะ ไปหาผู้นั้นแด่ผู้นี้แด่เนาะค่ะเนาะ ก็เกอวันเข้าก็ คือว่าเนาะค่ะเนาะจัดของแด่เตรียมกระเป๋าแด่เอ็ดนั่นเอ็ดนี้ว่างั้นเถอะ มันก็เร็วเด้อค่ะเวลาก็แป๊บเดียวนึง มันอากาศมันเป็นร้อนๆนำอากาศมันอบอ้าวนะคะอากาศอบอ้าว ว่าฝนน่ะลงก็มันบ่ลงซะค่ะไปตกหม้องอื่น หม้องอื่นหั้นไปนี่ประมาณสัก 6-7 กิโลนี่ฝนเทลงมาทางบ้านเอ้ยมันบ่ตกซะมันเลยเป็นอากาศร้อน อบอ้าวขนาดเลยค่ะ แต่ก็บ่ได้จ่มเด้อค่ะเด้อเล่าสู่กันฟัง <laughs> แฟนเอ้ยตุ๊กตาลางเทื่ออันแก่ฮอดเสื้ออยู่ค่ะขอโทษเว้าคำนี้เลยเพราะว่าเพิ่นก็บ่ชินเนาะค่ะเนาะ คนมาแต่เมืองหนาวว่างั้นน่ะปะ ถ้ามันร้อนเกินมันก็บ่ชินนะคะมันก็ ร้อนเสียค่ะ เมื่อเช้านี้ มันร้อนหลายอันแก่เสื้อใส่กางเกงอันสปอร์ตน่ะค่ะเพิ่นก็ พอดีเอ้ยมันอายเพิ่นน่ะไปเอาอัน ตู้เย็นเก่าของเอ้ยตุ๊กตานี่ไปส่งเอ้ยเสื้อรถซาเล้งก็เลยพากันซ้อยกันหามขึ้นอันตู้เย็นเก่าเสื้อรถไปให้เอ้ยค่ะ เพิ่นก็ได้แล้วล่ะค่ะแต่ว่าเอ้ยบ่ได้ไปนำ อายเป็นคนเอาไปส่ง ก็เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ พอดีเอ้ยเพิ่นไปซื้ออันตู้เย็นมาใหม่ก็แบบบ่ได้ตั้งใจดอกค่ะตู้เย็นเอ้ยเพิ่นพอดีมันก็เลยบ่เสียหรอกค่ะแต่ว่ามัน ฝาข้างหน้ามันหลุดฝาเปิดเนี่ยค่ะมันหลุดจักมันไปเอ็ดเสร็จแล้วมันเลยหลุดลง พอดี เลยเอาไปให้เพิ่นเพราะว่า จักนำมาเก็บไว้อีกจังซี่นะคะของอายก็เพิ่นอย่างนั้นใหม่ๆอยู่ก็เลยบ่ได้อันนั้นก็เลยอายก็เลยบอกอายเจ้าไปส่งไปว่า เพิ่นก็ดีใจว่าบ่ต้องเสียเงินซื้อใหม่เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันก็ยังใช้ได้อีกนานว่างั้นเถอะปะ ไฟเงินเอ้ยตุ๊กตานี่ออกเป็น2ระยะ ไฟข้างหน้า3หลอดหันออกตอน6 โมงแลงเนาะค่ะเนาะ ไฟก็เกินอันนี้ออกประมาณทุ่มครึ่ง ยังบ่ออกเลยค่ะนี่ ก็เป็นอัน เป็นระยะช่วงพันถ้าว่าพันออกหมดก็แจ้งค่ะสว่างทางหน้าบ้าน บรรยากาศบ้านสวนเนาะค่ะเนาะตอนแลงๆกินกาแฟอันหอมๆอุ่นๆไปนำ มีเรื่องแต่ก็คุยเล่าสู่กันฟังมันบ่ค่ะ กาแฟก็หมดไปแล้วเด้อค่ะถ้วยหนึ่งของตอนแลงก็ได้ Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะที่มากินกาแฟนำเอื้อยค่ะตอนแลงๆคือเพื่อนๆมีแต่ความสุข นอนหลับเนาะค่ะเนาะกินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีแล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ